นี่ค่ะ overnight oat ของเรานะคะ อันนี้ก็จะมีโยเกิร์ต มีข้าวโอ๊ต มีแบล็คเบอร์รี่ แล้วก็มีเมล็ดเชีย ส่วนนมที่ใช้นะคะ ก็เป็นนมถั่วเหลือง อร่อยมากๆ กินอิ่มทั้งวันเลยค่ะ อิ่มมาก อันนี้เป็นกระปุกน้ำผึ้งนะคะ ที่มันหมดแล้วค่ะ มันใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็เลยเอามาทำเป็น overnight oat ก็คือว่า ก็จะมีน้ำผึ้งนิดหน่อยด้วย อร่อยมาก อย่าลืมไปกินข้าวกันนะคะทุกคน